ก็บรรยากาศแนวบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะสโหนนะคะขึ้นใหม่ เมื่อก่อนนี้เขาตัดทิ้งไปเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มขึ้นใหม่นะคะ พวงเขาเรียกอะไรนะ อ่า เล็บ เล็บมือนางนะคะ ดอกเล็บมือนาง เมย์ก็เรียกเป็นพวงชมพูพวงอะไรนะคะ นี่นะคะมะม่วง ปีนี้มะม่วงก็ชุกกันทุกบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ นกนะคะ เกาะอยู่กิ่งไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปแล้วบินไปแล้วนะคะ แสงจ้ามากๆเลยเพื่อนๆเมย์มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ เนี่ย แบบมันจ้าเนาะ แต่ใส่แว่นกันแดดก็มันก็จะแบบ เราก็จะส่องไม่เห็นธรรมชาติเนาะ นี่ตรงนี้สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ได้ร่มนะคะ ได้ร่มไม้ เสียงนกเสียงกานะคะ ต้นกำปูออกดอกสวยนะคะ นี่ก็ทองอุไรนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เลาะ เลาะบรรยากาศนะคะ <laughs> เลาะชมบรรยากาศนะคะ ริมคลองนะคะ ถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะ <laughs> เลาะไป หาถ่ายธรรมชาตินะคะ ดงสโหนนะคะเพื่อนๆค่ะว้าวน่าเก็บนะคะนี่เยอะมากเลยค่ะ โอ้ เขาเก็บกันช่วงไหนไม่รู้เนี่ยเต็มเลยนะคะ ดอกสโหนค่ะเพื่อนๆดอกสโหน <laughs> ดอกสโหนนะคะ เมย์ก็กลัวหินมันไอ้นี่นะคะ เป็นทางลูกรังนะคะ ก็ขี่ลำบากนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันลูกรังเขาเพิ่งเทใหม่มันแหลมเนาะ มันแหลมด้วย รถตักรถไถไม่รู้มา น่าจะไปฝั่งนู้นเพราะฝั่งนี้ไม่ ไม่ค่อยทางไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้นะคะ บ้านเมื่อก่อนนี้เขาน่าจะเป็น ประมงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วเขาก็บอกขายนะคะ บอกขายที่นะคะนั่นนะคะ พร้อมอาคารด้านในนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลยนะคะนี่นะคะ บอกขาย มีทั้งบ่อทั้งอะไรนะคะ นู่นมีนกเอ้ยมีน้องกระรอกด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องกระรอกนู่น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  วิ่งตายไปต้นต้นไม้นู่นแล้วนะคะ ไปต้นนู้นแล้วนะคะ ไวมากเลยค่ะ โอ้ยลมเย็นพัดโชยนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ สดชื่นมากๆเลย น้องกระรอกนุ่นวิ่งไปต้นสะเดาต้นใหญ่นู่นแล้วนะคะ ไม่ทันเลย กระรอกไวมากๆค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกัน นู่นนะคะรถตักรถไถ อยู่ฝั่งนู้นนะคะนั่นน่ะ อ่า ไปค่ะเพื่อนๆ ไปต่อกันนะคะ พระอาทิตย์นะ ดูพระอาทิตย์ตรงนี้นะ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวย แต่ว่าหูแสงจ้ามากเลยค่ะเพื่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกันนะคะ ไปต่อกันไปต่อกัน วันนี้ไม่มีคนออกมาหาปลานะคะ ปกติจะมีคนออกมาหาปลา ก็ถนน ขี่ลำบากนะคะ เพราะว่าเป็นลูกรังที่เขาเพิ่งเอามาลงใหม่นะคะ มันจะแหลม <chuckles> มันจะแหลม มันจะ กลัวมันจะทิ่มยางนะคะ แล้วก็ยางรถเมล์นี่ เปลี่ยนทีแบบแพงนะคะ เป็นรถญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ริมธรรมชาติริมคลอง สดชื่นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนา ว้ายว้ายว้าย <laughs> นี่เผลอไม่ได้เลยนะคะ เพราะหินมันแฉลบค่ะเพื่อนๆ หินมันแฉลบ <chuckles> โอ้ย แล้วก็เมย์ก็ขี่มือเดียว ขี่มือเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ หินแฉลบแวบเลยเมื่อกี้นี้ใจหายเลยนะคะ นึกว่าวัดวัดพื้นที่ข้างทางแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวมาหลบแนวร่มไม้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็ นู่นบ้านน้านะคะเขาก็อพยพออกมาจากในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่ในที่ทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ ทุ่งนาบ้านๆยามเช้านะคะนี่นะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันนะคะ นี่มีทุ่งนามีลำธารนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นบ้านนาที่อพยพออกมาจากในหมู่บ้านนะคะเขาก็มาปลูกหลังโดดหลังเดี่ยวอยู่นู่นนะคะ ก็เป็นที่นานะคะ ปลูกอยู่ในที่นานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ธรรมชาติบ้านๆนะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุ่งนานะคะทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนา นี่เขาก็รถ สูบน้ำเข้านานะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เขามีปฏิรูปที่ดินกันหมดแล้วนะคะ ก็ มีคูมีคลองมี หนองน้ำเข้านากันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็สามารถทำนาได้หลายครั้งนะคะในหนึ่งปีนะคะ จากเมื่อก่อนนี้ก็มีแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนี้สามารถแบบ ทำนาได้ปีละหลายครั้งแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่พื้นที่นะคะ นู่นนกนะคะ บินกันนะ เดี๋ยวนี้จะซูมเข้าไปนะคะ เดี๋ยวน้องจะหนีนู่นนะคะ นกกระยางนกอะไรตัวเล็กๆดำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ธรรมชาติบ้านๆนะคะ ท้องทุ่งนายามเช้า <laughs> ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมนะคะ คลิปนะคะพาส่องบรรยากาศนะคะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆยามเช้านะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ